Speak about the referees today. What's your opinion of them?
I think their coach is very lucky that he didn't get a red card.
นะวันนี้เขามองว่าโค้ชของบุรีรัมย์โชคดีมากที่ไม่โดน ไล่ออกจากซุ้มมานั่ง
I think
สำรอง
he lost control of his emotions,
นะวันนี้เหมือน
not like all the time.
นะครับวันนี้ทั้งเกมเลยนะครับโค้ชของบุรีรัมย์คุมตัวเองไม่อยู่เลยนะครับ
Running out of the technical area, swearing and shouting at the fourth official. I think he's lucky he didn't get the red card.
นะครับเดินพล่านไปหมดนะครับมาบ่นกับผู้ตัดสินที่4 ตลอดนะครับ
Well, not red card, but sent to the stands.
นะสมควรจริงๆรักโชคดีมากที่ไม่โดนไล่ขึ้นไปคุมทีมบนอัฒจันทร์
I understand it was emotional and he was upset with some things, but I think it was, I don't know, I just look at that and I just think, how does that doesn't help anything to act like that.
นะเขาเข้าใจนะครับว่าบางทีมันเป็นเรื่องของอารมณ์ร่วมนะครับการไม่เห็นด้วยกับการตัดสินบางจังหวะแต่เขาดูแล้วมันไม่เกิดประโยชน์
So I think the referee was okay, you know, referees, they're going to miss things. They're humans, they make errors.
นะวันนี้ นะครับวันนี้ผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้โอเคแล้วนะครับแน่นอนผู้ตัดสินก็เป็นคนนะครับนะเขาจะมีข้อผิดพลาดแน่ทุกเกม
So I think you can find things in the game where, oh, I should have had a free kick, or Buriram should have had a free kick, or this or that. You can find many things.
นะครับทุกเกมนะอย่างเกมวันนี้นะเราจะมีการถกเถียงทุกๆเกมว่าเอ้ยเราน่าได้ลูกนั้นบุรีรัมย์ไม่น่าได้ลูกนี้นะครับ
This should be a yellow, that should be a yellow.
นะจังหวะนี้น่าจะเหลืองจังหวะนั้นไม่น่าจะเหลืองของทีมใดทีมหนึ่งนะครับทุกเกม
But I think we have to be careful that we don't be over aggressive with officials. You know, I think for me this year, I've seen a big improvement in officials. I thought the officials tonight were good.
นะซึ่งจริงๆแล้วคนเป็นโค้ชไม่ควรที่จะไปก้าวร้าวขนาดนั้นนะต่อผู้ตัดสินนะครับตลอดทั้งเกมนะครับซึ่งปีนี้สกอตเขาได้เห็นพัฒนาการในเรื่องการตัดสินของผู้ตัดสินนะครับขึ้น มา
You know, I think you have to be careful if you lose a game or you draw a game to talk about referees.
นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนิดนึงนะครับถ้าแมตช์ไหนที่แพ้นะครับหรือได้แต้มเดียวแล้วไปโทษกรรมการนะครับ
It looks bad on you if you're talking about referees, if you draw or you lose, it looks bad.
นะครับนะเพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ของคนที่พูดมันก็เสียด้วยนะครับถ้าเกิดโทษกรรมการอย่างเดียว
From my perspective, last week we lost in Thai Port.
นะครับในมุมมองของเขานะนัดที่ผ่านมานะเราไปแพ้ท่าเรือมา
And the first thing I said were the referees were excellent.
นะครับแล้วก็หลังเกมนะประโยคแรกที่เขาพูดเลยคือการตัดสินของกรรมการยอดเยี่ยมมาก
Because they were.
นะซึ่งมันเป็นเรื่องจริง นะครับ
And so, maybe if you want your speech about referees to be effective, do it after you've won.
นะครับถ้าเกิดวันไหนที่พวกเราอยากจะพูดถึงเรื่องกรรมการแล้วให้มัน เป็นประโยชน์ต่อเรานะครับควรจะพูดวันที่เราชนะมากกว่า
I spoke about the officials after Suphanburi away. We won 2-1, but I felt that day was there was no fairness in it.
นะครับอย่างวันที่เราบุกไปเยือนสุพรรณนะครับและเราชนะออกมาได้นะครับวันนั้นการตัดสินไม่เป็นธรรมเลย
Had we draw the game or lost the game, I would not have said anything.
นะครับซึ่งถ้าวันนั้น เราไม่ชนะออกมาเขาก็จะไม่พูดถึงการตัดสิน
So I think you just have to be careful on that aspect.
นะครับ นะเรื่องพวกนี้มันต้องละเอียดอ่อนนิดนึงในการพูด
They're trying to do a job.
นะครับนะพอกรรมการเขาทำหน้าที่ของเขา
The human beings.
นะเขาก็เป็นคนเหมือนกับเราเลยแหละ
And I think most of the time they do a good job. They get some things wrong, but everybody does.
นะครับนะเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่นะเขาทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะครับแต่ก็มีข้อผิดพลาดซึ่งมนุษย์ทุกคนนะครับเกิดขึ้นได้
So I think the officials tonight got most things right and missed some things for both teams.
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ส่วนโดยรวมนะผู้ตัดสินตัดสินได้ดีแล้วนะครับแล้วก็มีช็อตผิดพลาดนะสำหรับทั้งสองทีม
So
เท่าๆกัน
I'm okay
นะเพราะฉะนั้นเขาโอเคนะครับ
with them.